จะมาเลยหรือเปล่า จะมาไหมไอ้เชี่ยมาจริง มาจริง <laughs> มาจริงทุกคน
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับลัคกี้รีเทิร์นนะทุกคน ตอนนี้เราไม่ได้มาจองเวย์นะทุกคนแต่ว่าเป็นเวอร์ชันทุนน้อยนะ <laughs> ห้าสิบบาททุกคนแต่ว่า <laughs> มันเป็นคอนเทนต์นะทุกคนผมจะมาเล่นเวอร์ชันทุนน้อยแต่ว่า bet หนักนะครับห้าเป้งนะครับ <laughs> bet หนักนี่ก็คือห้าบาททุกคน <laughs> ผมจะ bet ห้าห้าทุนห้าสิบบาทผมจะ bet ห้าบาทแล้ว มันจะได้แค่สิบทีนะครับเรามาลุ้นกันว่าสิบที <laughs> สิบทีแล้วถ้ามันจ่ายเนี่ยเราก็ยังได้ไปต่ออีกสักทีสองทีนะถ้ามันจ่ายหนักเราก็จะได้กำไรนะครับ <laughs> แต่ถ้ามันไม่จ่ายเลยนะสิบทีแล้วก็จะหมดตัวนะครับทุกคน ผม <laughs> จะไปฝากเพื่อนเพราะถ้ามันหมดนะ โอเค ก็ไอ้เหี้ยได้แค่สิบทีก็ bet มือแล้วกันนะครับทุกคนอ่าไปหนึ่งลุ้นครับ เอาไอ้เหี้ยมาเลยเหรอจะมาเลยเหรอ จะมาเลยหรือเปล่า จะมาไหมไอ้เหี้ยมาจริง มาจริง <laughs> มาจริงทุกคน <laughs> ตลด <laughs> รอบหมุนกูก็น้อยอยู่แล้วแม่งสับมาเฉยไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ยทุกคน ปวดท้องอ่ะ <laughs> สวยสวยหกสิบบาทของนี้ครับ เชี่ยเราหมุนกูน้อยอยู่แล้วแม่งเสือกมานะทุกคนฟรีฟรีเกมแม่ง จะรั่วครับ โอเคไหลไหลปะ โอ้แล้วเข้ามาจ่ายด้วยทุกคนดูดิไม่ว่าไม่ว่าบ่อยนะ ขอแพงกว่านี้ได้ปะ ไอเกมนี้มันมามาไม่ใช่ว่าจะดีตลอดนะทุกคนนึกออกปะบางทีมันมามันก็มาให้เกลือเรานะทุกคนมันก็เอาซองเกลือมาให้เรานะบางทีมันก็ไม่เอาตังค์มาให้นะ มาพร้อมกับความหัวร้อนนะทุกคนเคยเจอผมว่าทุกคนต้องเคยเจอนะ เข้าไปเกมแต่ได้เกลือเข้ามาแทนนะทุกคน หนึ่งร้อยสองบาทนะโอเคกำไรกำไรครับ เป็นไงทุกคน โอเคครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะ bet สิบ <laughs> เราจะ bet สิบทุกคน โอเคเรา คลิปนี้เราจะทำตัวปัญญาอ่อนบ้าบอเลยนะ โอเค เราได้สิบสี่ทีนะทุกคนถ้ามันไม่จ่ายนะครับไป หนึ่ง หนึ่ง สองโอเคเปิดเทอร์โบแม่งเลยครับว่างไปครับ สามโอเคโอเคของจุ้ง โอเคสวยไหลไหลทุกคนไหล สวยสวยสวยหนึ่งพันสวย สวยสวยสวย ไอ้ เล่นอย่างนี้มึงก็จ่ายกูเหรอวะ แบบมาแบบไม่ตั้งใจเล่นมึงก็มาจ่ายกูเหรอไอ้ยี่ จะหลุด โอเค ทุกคน โดนรางวัลสอง สิบดีครับทุกคนไป หนึ่งสองสามเอาเชี่ยเข้าเข้า ทุกคน ไม่ขำครับทุกคนไม่ขำเข้าร้อยหนึ่ง ไม่ตลกครับไม่ตลกทุกคน นี่คือบทจริงจังเข้าร้อยหนึ่งไอ้เชี่ย What the fuck ตลก ทำตัวเองนะครับ เชี่ยทุนห้าสิบบาทต้องบอกว่าพันกว่าทุกคน มาเล่นแบบกะจะมาเสียกะมาเป็นปั่นๆนะทุกคนแม่ง แม่งเข้าไปเฉยทุกคนโอ้ยเชี่ยสามพันอะไรอ่ะมันจะมันจะพูดเพื่อนนะ มันจ่ายผมสามพันคือตัวอะไรวะทุกคนผมว่าไม่ทันนะครับ เชี่ย เลยเหนื่อย เหนื่อยแล้วทุกคน คือเราจะเล่นย้อนสอนทุกคนนึกออกปะเราจะเล่นเล่นให้หมดนะครับต้องการให้ทุนเราหมดนะทุกคน คนอื่นเวลาเขาเล่นสล็อตเนี่ยเขาเล่นต้องการให้ทุนมันเยอะขึ้นนะครับ แต่นี้ ยิ่งเล่นยิ่งเพิ่มทุกคน จนน่า บอกมันสี่วันทุกคน ถ้าใครเล่นตามเล่นได้ทุกคนเราไปลองใช้วิธีดูนะเผื่อ work นะ ไอ้เหี้ยผมว่าผมไปดีกว่านะครับหลุดจะหลุดแล้วทุกคน ตอนนี้ประมาณนี้นะครับอยากเล่นตามก็ไปลองเล่นดูนะลงเพลงนี้ไว้ด้านล่าง เหนื่อยก็เจอใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับลัคกี้รีเทิร์นนะจะได้มีกำลังใจนะ ก็ช่องสำรองอย่าลืมไปกดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ